กิน ฮะ
อันนี้ยายนุ่งสิได้กินก้อยหอยปังเด้อค่ะ
หอยปังหรือหอยเชอรี่
หอยปังเบิ่งคักๆแล้ว
เบิ่งคักแน่นอนบ่
จ้าแมน
เอา จัดไป มาถึงแล้วเมืองหลวงกว้างบักใหญ่ หอยปังเป็นจั่งใดคือลอยน้ำแบบนี้ <laughs> เหมือนหอยปังเน่า
มันแมนบ่น้อพี่น้องเอ้ย
มันก็ตัวบ่เนาะ
บ่หอยปังยายนุ่งมาลอยน้ำคือ
หอยปัง หอยเน่า
เอ้ย
เอาแกะมันจักหน่อยก็ได้เลย
มันบ่แน่หรอกว่าบ่หอยปังมันเป็นบ่หอยประเภทที่มันเบานะ
เอา ลองทุบเบิ่งก็ฮู้เอาทุบเบิ่งเออ ต้องบาดมือต้องบาด แบบ มันเน่าปะ ฮะ
บ่นอได้ละพ่อ
อ๋อโอเคถือว่าใช้ได้ผ่าน
จ้ะจ้ะ
อ่ะ แกะให้เบิดเลยคุณแม่ นี่ก้อยหอยขาไปขึ้น มะกอกมะกอก
มะกอก
โอ้โหมะกอกหลงฤดู
แต่ บอกเป็นมะกอกอ่อน <laughs> ขอให้เป็น ขึ้นชื่อว่ามะกอกพ่อได้ใส่ก็ เอาละ
น่าที่มันมะกอกที่มัน หลงฤดูมา
จ้ะ
เอา
โลละ200ได้นี่พ่อ
โอเค
เออมะกอกอ่ะ
ไปเฮ็ดหลงฤดูกาลได้
<laughs>
รวยครับทุกมื้อ ก็เรียบร้อย มีมะระขี้นกพร้อม หอยหั่นเรียบร้อยอ่ะจัดไปคุณแม่เลยอันนั้นแรกข้าวคั่วนี่ละ
โอ้โห โอ้ เอออะ
ไปโลดไปโลด อย่าย่างมืออย่าย่างมือจัดไปเลย
<laughs> ยังบ่ได้ติ
นำไปเลย
โอ้
น้ำปลาร้าน้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าปลาร้า โอ้ยบีบน้ำบ่ออก
ฝานเอาฝานเอาโอ้ยมะกอกแกนหล่อนนะมะกอกหลงฤดูลองเบิ่งแล้วเว้ย
<laughs> บักกอก บักกอกแกนหลอนอะ
เอาใส่แล้วเครื่องปรุงใส่ก่อน
หอมแดงใส่หลายๆซอยพริกสดใส่อีกซอยตะไคร้ ผักชีต้นหอมนั่นละ
นั่นล่ะ สุดยอด
ลงไป
มะกอกฝานเอา
เอ๊ะบักกอกสิได้ฝานอีหลีบ่พ่อ
พอได้กินมัน
<laughs>
อ่ะมะกอก
น
มะกอกอ่อนพี่น้องเอ้ย
ี่บักกอกบังคับ
แต่ว่าหากได้กินฮอดเม็ดมันเอานอกฤดูกาลขอได้กินก็พอ คนแม่
โอ้ย ได้เครื่องกะละมัง
อย่านี่แหละก้อยหอยปัง ของแท้ของแท้ บ่แม่นก้อยดิบนะครับท่านผู้ชมเอามาลวกมาหยังก่อนมาแกะเอาเถอะ
ยายนุ่ง เฮ็ดสุกแล้วหอยปัง
ให้สุกเรียบร้อยแล้วล่ะ
นี่
เอา
หอมเด้
ขอให้ได้กินขอให้ได้คิดถึงความหลังก็เอาแล้วครับแซ่บๆนัวๆ เป็นจังได มันพ่อหยังวะ
มันก็เปรี้ยวดีเลยพ่อหอมพร้อม
มา
พอแล้วพอแล้ว
สุดยอด สวัสดีคร
สวัสดีจ้า
ับผม นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับมาพบมาพ้อกับ้
โอ ยมื้อนี้ยายนงพาลงทงลงทา
เราอีกแล้ว
มื้อนี้ได้กินก้อยหอยปัง30 ปีแล้วยายนง หัวก็เห็นหน่วยบักหอยปังคุบปั๊บเลย
เพิ่นดีใจเพิ่นนึกว่า
ดีใจ
บักหอยสดแต่เขาลวกมาแล้ว
เพิ่นลวกแล้วเพิ่นก็บ่บอกเนาะเพิ่นเห็นยายนงจับเพิ่นก็ฟ้าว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 ใส่ถุงให้
อากาศ มันร้อนเขาเจ้าเอามาสดๆจาก บ้านเรามันสิมาถึงจั่งใดมันร้อนปานนี้
ว่าสิเอามาทำพันธุ์พร้อมพุ่นล่ะแหมพอแต่มาใส่กะละมังบัดลอยอังลัง
มันก็เน่าตั่ว เพิ่นเอา เพิ่นว่าบักหอยหยังคืออันลอย
บักหอยปังมันคือลอยว่าซั่นว่า บัดมาเบิ่งมาแกะเบิ่งเอามือไปจุ่มเบิ่งเอา
แกะเบิ่ง
เพิ่นลวกแล้ว
เพิ่นลวกพอคาวๆไว้นี่นะ
ลวกพอคาวๆนะบ่ซั้นมันก็สิ
ลึกๆแม่น
เน่าเนาะ
นึ่งพอคาวอ่ะก็ถือว่า
จ้ะ
มาถึงปากถึง
แม่นขอให้ได้กิน
อันไทกรุงเทพอยู่ ขอให้ได้กินอ่ะสมปากสมอยากอยู่ดอกอ่ะจัดไปพี่น้อง กินตามมีตามเกิดนี่ล่ะเพราะว่า เราสิหาของสดๆแท้ๆก็คือสิยากอยู่ดอกแม่นทุกมื้อนี้ก็ได้
ให้คิดพ้อความเก่าความหลังแต่น้อยๆยายนงไปนานี่
เออ แม่น
จิ้มหัวฟ่วงลางน้ำกลนแล้วเด้บ่ได้ถึก
แม่นโอ้ตำบักหุ่งคุยแล้ว
พริกถึกเกลือซ้ำ
มาพี่น้องเด้อมาทุกคนครับไผเคยอยู่ ต่างจังหวัดไผเคยอยู่ แถวภาคอีสานบ้านเรา
พี่น้องทางไกลทางไกลสิมากินก้อยหอยปังนำกันมื้อนี้
อืม มะกอกก็เป็นมะกอกอ่อน <laughs> ต้องใช้มะกอกอัน
ยายนงย่างหาสามตลาดพุ่นเด้บักกอก มีก้อยหอยก็มีผักกระโดนพร้อมเด้
ที่แม่น
ผักเม็กก็มี อย่างเล็กๆกินละน้อย มันปรุงบ่ทันยายนง แซ่บเลยล่ะพ่อ หอยในตำนานพุ่นแหล้ว
สมัยตะกี้เนี่ย แถวบ้านสันไทรงาม เขาเอิ้น น้องหมูน้องหมูโอ้ยไปงมหอยปัง
ยามเช้ามันขึ้น
มันขึ้นยามเช้า
แม่น
สวยๆมันจมน้ำ
ยายนงเคยไปอยู่ ไปเก็บหอยปังไปยามเช้า
มันอยู่ใต้ใบบัว อยู่ตรงนั้น ทุกมื้อนี้สูญพันธุ์หมดแล้วครับผม หอยเชอรี่ เป็นเหตุ ส่วนมากของมื้อนี้ก็ส่วนมากมาจากทาง สปป.ลาวพู้นล่ะเป็นยังอุดมสมบูรณ์
ยายน้องอยากได้หอยสดนะหอยปังสดๆพอได้มาปล่อยไว้บ่อหลังบ้าน
หรือไม่ก็ หม้องทางกาฬสินธุ์ทางยโสเขาเจ้าเลี้ยงนะ
ผู้ใดมีก็ ผู้ใดมีบอกแหน่เด้อ
เขาเจ้าเลี้ยงขายเนาะ เขาเจ้าเลี้ยงขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันเขาเลี้ยงขายโต
บ่
หลายทางพู้นล่ะ ทางกาฬสินธุ์
ส่งมากรุงเทพมันสิยังบ่ฮึ
น่าสิยังอยู่ดอกคันเฮ็ดเป็น
บ่
คือเขาส่งปูส่งปลาน่ะอัดออกซิเจนมา ทุกมื้อนี้ไผสามารถเฮ็ดของหมู่นี้กลับคืนมาได้เนี่ยรวย บ่ว่าหอยบ่ว่า กุ้งบ่ว่าปู
ยายน้องอยากกินก้อยสดๆแหมหอยปังแหม
สิหายากอยู่แหล้ว
จิ้มออกแล้วก็ก้อยเลยแหม
คือคนท้องอยากกินลาบกระต่าย มันยากอยู่เด้อ
<laughs> ออกลูกแล้วก็จะก็บ่ได้กินติ <laughs> โอ้แซ่บดี
มันสิมีหอยสองชนิดที่ประจำถิ่นบ้านเรา ก็เอิ้นหอยนากับหอยปัง
อืม
อันดับแรกฝนตกใหม่ๆนี่ หอยนาสิออก
เก็บน้ำขังกันแท้เนาะพ่อเนาะ
โอ้ยไปเก็บนำ
น้ำบวกน้ำแหมโอ๊ย
บวกน้ำนำไร่นา ได้เทื่อละ กะต่ากะด้ง อันนั้นเป็นอาหาร ก่อนลงฤดูกาลทำนาไถ
แม่น
คันหอยนาออกก็คือหมายว่าต้องลงไถนาฮุดแล้ว
<laughs>
อีกอันหนึ่งก็คือหอยปังแหละหอยประจำถิ่นอีหลี อันนี้เราบ่เว้าถึงหอยจูบนะ หอยขม หอยที่มันคล้ายๆกันนะ
ปัง
คันพวกหอยเชงลงเชอรี่นี่มาทีหลังดอก หอยเชอรี่
อืม
ฮะ
บ่รู้
บ่มา
เด็กน้อยรุ่นใหม่ บ่กล้ากิน รุ่นเก่านี่แหละสิจัดการมัน
ขึ้นมารุ่นใหม่ก็บูจะแล้วหอยปัง รุ่นนี้รุ่นหอยเชอรี่
อืม ลืมตัวล่ะ อืม
สมัยแต่กี้คันบ่ก้อยใส่มะกอกก็ก้อยใส่มดแดง
แม่นๆ ยายนงเคยกิน ก็พ่อให้ไป อันสุไข่มดแดง ไข่อันฮังมดแดงมา ก้อยใส่เลย
ยกหม้อไปเลยเด้ <laughs> แม่นแต่กี้
เอ้ย เฮ็ดจั่งใด๋สิได้กินจั่งซั้นอีกเนาะ
ก้อยดิบเด้ มันก้อยสุกเด้
ดิบ
ยุใส่ฮังมดแดงเลย เหี่ยวใส่ โอ้ย ขาวจากปากเลย หอยสุกแล้วเลยล่ะ
สมัยแต่ก่อนเนี่ยมันบ่มีสารเคมี มดแดงน่ะ กินอยู่ตีนบ้านก็กินได้ <laughs>
แต่ทุกมื้อนี้ก็ความสะอาดสะอ้าน ความมีอนามัยก็สูง ทุกมื้อเนาะ
จ้ะ
มันก็บ่มีโรคมีภัย แต่กี้มันมีโรคมีภัย แต่ว่ามันหั้น ในความรู้สึกของเฮาเนี่ย
ธรรมชาติอยู่
มันยังเป็นธรรมชาติอยู่ เฮาก็คิดว่ามันบ่น่ามีโรคมีภัยทางสารเคมีอะนะ
ฝนตกอยู่นาเฮายังฮ้องฮังรินกินเด้พ่อ ทุกมื้อนี้บ่ได้กินเลยน้ำฮังริน
รับประกัน ไปนาสั่งข้าวอยู่บ้านกินอยู่ ที่ไปนาหาของอยู่นาแล้วกิน เพราะว่านกหนูปูปีก ว่ากุ้งหอยปูปลาอยู่นาเบิด ไผอยากกินแซ่บกินนัวต้องไปกินอยู่นา
น้ำกินก็บ่ได้ซื้อ โอ้ย เป็นคันน้ำเหง้าไม้แก่กันแค่นี้ น้ำซึมน้ำหยังก็กินได้แล้ว
ทุกมื้อนี่ถือขวดน้ำไปพร้อม
<laughs>
เสียเงินตั้งแต่ออกจากบ้าน กับข้าวกับน้ำ
ไปนาเอาน้ำคนละลิตรไปกินพร้อมมื้อนี้แหม
บ่มีไผกล้ากิน
<laughs>
ขุดบ่อก็ขุดไว้เพื่อเลี้ยงปูเลี้ยงปลา ให้งัวให้ควายกิน พี่น้องเอ้ย ฮ้อน ค่ำมาแลงมาค่อยฮู้ว่าเย็น ฮ้อนอีหลี ฮ้อนผิดสังเกต 9 โมง 10 โมงเอาแล้ว บ่มีหม่องสิอยู่ คือกันเด้อ บ่ต่างกัน แต่กี้นายฮ้อยอยู่กรุงเทพฯก็ยังว่ามีความแตกต่างอยู่ ระหว่างต่างจังหวัดกับกรุงเทพฯ ทุกมื้อผมว่าพอๆ กันล่ะ
มา แซ่บ
กินที่ลูกหลายๆคนเนี่ย บ่ถึง5นาทีได้กินตำ <laughs> คุยคำใหญ่ตีมือไว้
<laughs>
จำเอา ทุกมื้อนี้อยากกินหยังก็ได้กิน ญ้อนเงิน โลจักบาทก็คุณแม่ไปซื้อ
หอยปัง ต้นละ200อันนี้บ่พอโล มันเบาเบาอย่างนกกระว่ามันก็เบาแท้
บอกให้เขาลวกมา
<laughs>
มันดีใจมาโยนใส่น้ำตุ่มเราสิ มันฟูอลัง
บ่มีตัวนอนจักตัวมีแต่ตัวฟูๆ
ปกติมันจมน้ำบับ
แม่น
ดีแต่มันยังบ่แม่นหอยเน่า
โอ้ ย่านแต่บ่อิ่มย่านแต่บ่อิ่ม
เอาไว้ลูกหลานกินต่อ
แต่ยังว่ากล้องก็น้อยเขาแม่มเนี่ย อย่างน้อยๆก็หมดฝาละ <laughs> อีกคำหนึ่งก่อนพ่อ
เอาละครับผม เอาคุยคำสุดท้ายกัน แซ่บ แซ่บอยู่ แต่ให้ได้ถึงอรรถรสบ่ สู้แต่สมัยตะกี้บ่ได้เนาะ
แม่นอยู่
ความกลิ่นอายของมันก็ต่างกัน มันตรงแต่มันมาอยู่ในเมือง
อยู่บ้านเฮาก้อยดิบเด้อพ่อ
แม่น
บ่ได้ลวกจังซี่เด้
นะครับผม กินพอได้รู้รสชาติกินพอได้คิดระลึกความหลังเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จนาเสียไว้ส่ำนี้ล่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นายเผือกแหน่เด้อ
จ้า
ฮักกันแพงกันดูแลกัน เบิ่งกันตลอดไป สำหรับคลิปนี้ก็ อยู่ดีมีแรงกันทุกท่านสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า